สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูส้มนะคะจะมาแนะนำนะคะวิธีการกดจุดสะท้อนนะคะ กระตุ้นการทำงานของรังไข่ ช่วยทำให้นอนหลับง่ายแล้วก็กระตุ้นการทำงานของระบบประสาทด้วยค่ะ ตามมาดูกันเลยอันดับแรกนะคะ เราใช้ มือซ้ายนะคะ support นะคะหลังฝ่าเท้านะคะ จากนั้นเราใช้หัวนิ้วโป้งนะคะ มือขวานะคะ กดตามเส้นนี้เลยนะคะ เริ่มจากฝั่งซ้ายสุดนะคะ วิ่งมานะคะ ใช้แบบทำ walking นะคะ ช้าๆนะคะ ไป ทำนะคะ สามครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ ทำช้าๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะกระตุ้นนะคะ ภายในรังไข่ และเรากระตุ้นระบบประสาทด้วยค่ะ ข้อดีของการทำ ตรงจุดนี้นะคะ คือสามารถทำให้เรานอนหลับสบายได้ค่ะ นี่นะคะ ที่ตรงนี้นะคะ บริเวณ อของรังไข่เรากดลงไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สามสิบ second กดอีกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เรา คลึงเบาๆนะคะ วนรอบสามครั้ง เท่านี้นะคะเราก็จะได้นะคะ การกระตุ้นนะคะ จุด ระบบรังไข่ ขอบคุณค่ะ